ทุกคนด้วยนะครับผม PjMok Channel นะฮะเชื่อว่าหลายคนก็มีโครงการจะเดินทางไปต่างประเทศ และส่วนใหญ่นะฮะเวลาจะไปต่างประเทศเองเนี่ยก็ต้องมองต่างประเทศที่จะไปนั้นก็เป็นประเทศที่ดีทันสมัยนะฮะ แต่ว่าบางประเทศนะฮะหรือว่าประเทศส่วนใหญ่ก็มองประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องแปลกๆนะฮะแล้วก็ความคิดแปลกๆจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย ประเทศไทยน่าจะมาเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีแต่การดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้บางทีเรื่องเล็กๆก็สามารถดราม่าให้เป็นเรื่องใหญ่ได้สุดยอดไปเลยแต่วันนี้นะฮะทางช่องจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ10เรื่องที่คนต่างชาติมองประเทศไทยว่าประเทศไทยนั้นเป็นสังคมที่มันแปลกๆครับเรื่องที่1นะฮะคนไทยเนี่ยรู้จักหน้าที่ของตัวเองต่ำมากอย่างเช่นหน้าที่ของสังคมก็ไม่ค่อยจะทำหน้าที่ของตัวเองก็ไม่ค่อยจะทำนะฮะอย่างเช่นเราเป็นนักเรียนหน้าที่ของเราคือเรียนแต่บางครั้งเราก็เอาหน้าที่ตรงเนี้ยไปสอดส่องเรื่องชาวบ้านเขาจนทำให้สุดท้ายนะฮะเรื่องเรียนก็ไม่ประสบผลสำเร็จนั่นเองเพราะมัวแต่เอาหน้าที่นั้นไปสอดส่องเรื่องชาวบ้านอยู่เรื่องที่2นะฮะการศึกษายังไม่ค่อยทันสมัยในต่างประเทศนะฮะเราเนี่ยมักจะให้นักเรียนนั้นได้เรียนกับเจ้าของภาษาโดยตรงอย่างเช่นถ้านักเรียนนั้นเรียนภาษาอังกฤษก็มักจะได้เรียนกับชาวต่างชาติโดยตรงแต่ในสังคมไทยนะกลับตรงกันข้ามเลย ได้เรียนกับชาวต่างชาติแต่ถ้าหากว่าใครพูดกับชาวต่างชาติได้สำเนียงเป๊ะๆเนี่ยจะถูกเพื่อนล้อว่าเป็นพวกกระแดะอะไรแบบนี้นะฮะไอ้ผู้ดีแล้วก็ทำให้คนที่ถูกล้อนั้นไม่กล้าที่จะพูดครับพอไม่กล้าที่จะพูดก็ไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรือว่าความคิดออกไปได้สุดท้ายก็เป็นการปิดกั้นความรู้สึกและความรู้ของผู้เรียนนั่นเองเรื่องที่3นะฮะคนไทยเนี่ยมองอนาคตของตัวเองไม่เป็นคนต่างชาตินะเชื่อว่าคนไทยมากกว่า 70% เนี่ยทำงานแบบไร้อนาคตแบบทำวันต่อวันทำแบบผักชีโรยหน้าไปวันๆเกิดปัญหาก็แก้ไขครับโดยส่วนใหญ่นะฮะไม่ได้คำนึงเลยว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี้ยจะสามารถสร้างอนาคตอะไรได้บ้างสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกลืมนั่นเองครับเรื่องที่4นะฮะไม่มีความจริงจังและความจริงใจในสัญญาและหน้าที่เลยคนต่างชาติส่วนใหญ่นะฮะเวลาทำงานเนี่ยก็จะมีการทำสัญญาอะไรแบบนี้สมมุติว่านัดทำงานเวลา 8 นาฬิกานะฮะชาวต่างชาติส่วนใหญ่จะมาประมาณ 7 โมงหรือ 7 โมงครึ่งเพื่อมาก่อนเวลานั่นเองแต่คนไทยไม่ใช่ครับ นัด 7 โมงหรือ 8 โมงก็มาเกือบ 10 โมงบางทีก็มา 8 โมงครึ่งบางทีก็เลทไป 10 นาที 5 นาทีอะไรแบบนี้ซึ่งในทางต่างประเทศนะฮะเป็นเรื่องราวที่โคตรจะถือมากเลยแค่เลทไปแค่1นาทีแสดงว่าคุณนั้นเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเป็นอย่างมากเลยครับเรื่องที่5นะฮะการกระจายความเจริญยังไม่เต็มที่ชาวต่างชาตินะครับเชื่อว่าประชากรส่วนใหญ่ประมาณสัก 6-70% ที่อยู่ห่างไกลนั้นยังขาดการพัฒนาทางด้านคุณภาพชีวิตของตัวเองนะฮะนอกจากนี้นะฮะชาวต่างชาติยังมองว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังถูกการเอาใจใส่และการพัฒนาในด้านต่างๆอีกมากมายเลยเอาง่ายๆครับการศึกษาในเมืองกับการศึกษาตามชนบทนั้นมันเท่าเทียมกันแล้วหรือยังเรื่องที่6นะฮะการบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งและการดำเนินการต่างๆไม่ต่อเนื่องต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เราจะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวช่องกูบินนะฮะ เรื่องที่7นะฮะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่อิจฉาตาร้อนใครดีกว่าไม่ได้ต้องกดดึงลงมาและถ้าหากใครสามารถรอดตรงนั้นไปได้ก็จะกลายเป็นเน็ตไอดอลเรื่องที่8นะฮะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมแห่งการคัดค้านใครเสนออะไรที่ดีกว่าตัวเองไม่ได้ครับเสนอดีกว่าคัดค้านแม่งลูกเดียวเลยอะไรแบบนี้ดังนั้นแล้วนะฮะประเทศจึงไม่สามารถที่จะเดินต่อไปและพัฒนาได้นั่นเองครับเรื่องที่9นะฮะประเทศไทยยังไม่น่าที่จะพร้อมกับการแข่งขันในเวทีระดับโลกและความเชื่อถือนั้นก็ยังไม่ค่อยจะมีเลยซึ่งชาวต่างชาติมองว่าประเทศไทยนะยังขาดเรื่องของความสามัคคีและทักษะต่างๆอีกมากมายซึ่งไม่สามารถที่จะเทียบกับประเทศสิงคโปร์ได้เลยเรื่องที่10นะฮะคนไทยส่วนใหญ่เลี้ยงลูกไม่เป็นเอาง่ายๆครับเวลาลูกคนไทยเนี่ยวิ่งไปแล้วล้มใช่ไหมฮะผู้ปกครองก็วิ่งเข้าไปว่าโอ้ลูกเป็นไรไม่รู้แล้วลูกก็จะร้องไห้อะไรแบบนี้ถูกต้องไหมฮะแต่ตรงกันข้ามครับฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยถ้าลูกเขาวิ่งไปแล้วล้มเนี่ยพ่อแม่เขาก็จะปล่อยนะให้ลูกเขาลุกขึ้นมาเองจากการสอบถามเพื่อนชาวต่างชาตินะเขาเห็นผลว่าถ้าหากเข้าไปโอบเนี่ยลูกจะได้ใจและครั้งต่อไปลูกก็จะร้องไห้ไม่มีความอดทนนั่นเองครับเอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ใช่กดแชร์หรือชอบมากฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ